ข่าวดี บัตรคนจนเพิ่มเงินให้เป็น หนึ่งพัน บาท เพิ่มเงินให้กับผู้สูงอายุสูงสุดได้คนละ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท กดเป็นเงินสด ผู้พิการเพิ่มให้เป็น หนึ่งพัน บาท กดเงินสด คนละครึ่งวงเงิน หนึ่งพัน บาท กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการ IT มีสาระช่องรายการข้อมูลข่าวสารที่ลงแต่เรื่องจริงนะครับข่าวปลอมข่าวเท็จข่าวลวงข่าวปล่อยเหมือนกับที่ท่านเคยได้ยินกันมาก่อนหน้านี้ IT มีสาระไม่ลงอย่างเด็ดขาดนะครับสำหรับคนที่ต้องการข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับผมกดติดตามช่องกดกระดิ่งการแจ้งเตือนกันไว้เท่านั้นเองครับผม วันนี้นะครับตามหัวข้อข่าวที่ผมได้พูดไปนะครับตั้งแต่ต้นคลิปให้กับทุกท่านได้รับชมรับรู้รับทราบกันนั้นนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ ห้า ประเด็นนะครับผม ห้า ประเด็นหลักก็คือประเด็นที่หนึ่งกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือกลุ่มที่ทุกคนเรียกกันว่าบัตรคนจนนะครับจะมีการเพิ่มเงินให้นะครับเป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทสำหรับกลุ่มนี้นะครับตามที่ท่านนะครับเคยได้เงินหรือวงเงินซื้อสินค้านะครับก่อนหน้านี้นะครับซึ่งที่ทุกคนไปซื้อเนี่ยท่านก็คงจะพอทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าได้สามร้อยทุกเดือนนะครับข่าวดีนะครับก็คือรัฐจะมีการเพิ่มให้นะครับเป็น หนึ่งพัน บาทฟังไม่ผิดนะครับจากเดิมสามร้อยรัฐจะเพิ่มให้เป็น หนึ่งพัน บาทไว้รูดซื้อสินค้าจากเดิมสามร้อยเพิ่มให้อีกเจ็ดร้อยเป็น หนึ่งพัน บาทไว้รูดซื้อสินค้าถามว่าทำไมเขาเพิ่มให้อีกเจ็ดร้อยเป็น หนึ่งพัน มันก็สืบเนื่องมาจากภายในเดือนตุลาคมนี้นะครับรัฐจะมีโครงการคนละครึ่งนะครับหมายความว่าเขาก็จะนำเงินนี้มาให้เท่าๆกันเพราะว่าโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับผมคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีบัตรคนจนเขาจะได้คนละ หนึ่งพัน บาทดังนั้นนะครับเขาก็จะต้องมาเพิ่มให้บัตรคนจนด้วยจากเดิมสามร้อยเพิ่มอีกเจ็ดร้อยเป็น หนึ่งพัน การให้เงินนั้นจะให้ครั้งเดียวเท่านั้นย้ำนะครับว่าบัตรคนจนเพิ่มเป็น หนึ่งพัน ของเดิมสามร้อยเพิ่มเจ็ดร้อยเป็น หนึ่งพัน ได้แค่เดือนเดียวครั้งเดียวเท่านั้นครับส่วนโครงการคนละครึ่งนะครับผมรัฐจะมีการให้เราใช้สิทธิ์ หนึ่งพัน บาทสมมุตินะครับผมเขาให้ใช้วันละสองร้อยก็เท่ากับว่ารัฐเติมเงินให้เราหนึ่งร้อยผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเราเติมเงินอีกหนึ่งร้อยก็เท่ากับว่าสองร้อยบาทต่อวันเท่ากับใช้ได้จำนวนสิบวันเต็มส่วน รายละเอียด โครงการว่าจะให้เราใช้จำนวนได้กี่เดือนก็คืออาจจะเว้นช่วงซื้อวันเว้นวันจนถึงได้กี่เดือนภายในสิบวันนี้หรือ หนึ่งพัน บาทนี้อันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งซึ่งคาดว่านะครับผม จะเพิ่มเงินให้นะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรคนจน หนึ่งพัน นะครับและรวมถึงโครงการคนละครึ่ง จะให้ภายในเดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปอย่างแน่นอนครับเพราะว่ารัฐบาลใหม่ท่านอนุทินได้ประกาศออกมาแล้วนะครับผมว่าจะมีการดำเนินการผ่านโครงการคนละครึ่งดังนั้นจึงต้องเพิ่มเงินให้กับกลุ่มบัตรคนจนด้วยจะได้เท่าเทียมกันสำหรับคนที่มีบัตรคนจนแล้วนะครับคาดว่าจะไม่สามารถใช้สิทธิ์หรือลงทะเบียนหรือรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งได้โครงการคนละครึ่งนะครับก็จะแบ่งออกเป็นสองประเด็นสองกรณีประเด็นแรกนะครับผม เขา จะให้นะครับผมกลุ่มประชาชนคนทั่วไปที่ไม่มีบัตรคนจนนะครับผม รัฐออก ห้าสิบเราออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่สองคนเสียภาษีรัฐออกหกสิบเราออก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นสองข่าวที่มันสอดคล้องต่อเนื่องกันเพราะว่ามันเป็นวงเงินที่ให้ใกล้เคียงกันแล้วก็เป็นวงเงินที่ให้เท่าๆกันนั่นเองนะครับผมบัตรคนจนไม่ต้องเติมเงินครับใช้จ่ายได้เลย หนึ่งพัน ส่วนคนละครึ่งจะต้อง เติมเงินเข้าไปถึงจะใช้วงเงินนี้ได้นะครับผมใครที่เคยใช้โครงการคนละครึ่งมาก่อนหน้านี้ก็คงจะพอจำกันได้ใช่ไหมครับผมเอาละครับอันนี้ก็คือประเด็นแรกนะครับผมประเด็นสอง สองประเด็นครับไม่ใช่ประเด็นแรกบัตรคนจนกับคนละครึ่งนะครับ ต่อไปครับเป็นโครงการ เพิ่มเงินนะครับเพิ่มเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุ สูงสุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทสำหรับโครงการนี้นะครับผมรัฐจะมีการโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารให้ย้ำนะครับโอนเงินสดเข้าบัญชีธนาคารให้ตามที่ท่านเคยได้ให้ไว้กับ อบต.เขตอำเภอจังหวัดตอนที่ท่านได้ไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุแต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุก็ไปลงทะเบียนนะครับสูงสุดจะได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท โดยการโอนเงินให้นั้นนะครับจะ ปรับเพิ่มเบี้ยผู้สูงอายุแบบขั้นบันได เพื่อให้เพียงพอต่อค่ายังชีพของผู้สูงอายุในสถานการณ์ปัจจุบันดังนี้ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีจากเดิมได้เดือนละหกร้อยเพิ่มให้เป็นเจ็ดร้อยบาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปีจากเดิมได้เดือนละเจ็ดร้อยบาท เพิ่มให้เป็นเดือนละแปดร้อยห้าสิบบาท ผู้สูงอายุอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปีจากเดิมได้เดือนละแปดร้อยบาทเพิ่มให้เป็นเดือนละ หนึ่งพัน บาท ผู้สูงอายุ อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไปจากเดิมได้ หนึ่งพัน บาท เพิ่มให้เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ย้ำนะครับว่าโครงการนี้ได้ตลอดไปนะครับผมจนกว่าท่านจะเสียชีวิต หรือจนกว่าท่านจะไปยกเลิกเอง ได้ทุกเดือนหลังจากตุลาคมนี้เป็นต้นไปครับผม ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ก็ให้ไปลงทะเบียนนะครับ ที่อบต.เขตอำเภอจังหวัด ใครที่ลงทะเบียนแล้วเขาก็จะแจกให้ตามขั้นบันไดตามเกณฑ์อายุดังที่ผมได้พูดไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ อ่า ก็คงจะเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ต่อไปครับผม เบี้ย ผู้พิการสำหรับกลุ่มผู้อ่ะขออภัยครับสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับผมก่อนหน้านี้เขาจะแบ่งให้เป็นสองสเต็ปกลุ่มที่หนึ่งผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี เขาจะให้จำนวน หนึ่งพัน บาททุกเดือนนะครับ สอง ผู้พิการที่มีอายุนะครับสูงกว่า สิบแปด ปี เขาจะให้ แปดร้อย บาท ต่อจากนี้ไปคาดว่าเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ กลุ่มคนพิการรัฐเตรียมปรับเบี้ยความพิการเพื่อรองรับค่าครองชีพ เพิ่ม เป็น หนึ่งพัน บาทแบบถ้วนหน้า หมายความว่า จากเดิมนะครับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปได้ แปดร้อย เขาก็จะ เพิ่มให้นะครับเป็น หนึ่งพัน บาทไปเลยครับไม่ใช่ แปดร้อย แล้วนะครับผมย้ำนะครับว่าผู้พิการที่ได้ลงทะเบียนผ่านอบต.เขตอำเภอจังหวัดแล้วนะครับ จากเดิมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปเขาให้ แปดร้อย เขาจะเพิ่มให้เป็น หนึ่งพัน บาทแล้วนะครับผม สำหรับผู้พิการทุกคนพร้อมดำเนินการให้คนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการสามารถเข้าถึงสิทธิ์ได้อย่างทั่วถึงเท่าเทียมและเป็นธรรมนะครับนั่นหมายความว่าให้ผู้พิการที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนทุกคนนะครับไปลงทะเบียนที่อบต.เขตอำเภอจังหวัดหลังจากนั้นก็รอรับเงินเข้าทุกเดือนสำหรับเบี้ยผู้พิการนะครับและผู้สูงอายุก็จะโอนเข้าให้ประมาณวันที่สิบของทุกเดือนถ้าเดือนไหนนะครับตรงกับ วันหยุดยาววันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะโอนให้ก่อนนะครับผม ต่อไปครับเป็น ในกลุ่มของเด็กแรกเกิดนะครับผมเด็กแรกเกิดนะครับผม ก็จะปรับเกณฑ์การลงทะเบียนจากเดิมนะครับ ครอบครัวจะต้องมีรายได้ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หลังจากนี้ไปนะครับครอบครัวจะมีรายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่ลงทะเบียนได้หมดทุกคนครับผม ให้เด็กนะครับเริ่มจากเด็กในครรภ์ตั้งแต่สี่เดือนถึงหกปีย้ำนะครับ ขยายเกณฑ์รับเงินอุดหนุนบุตรเริ่มจากเด็กในครรภ์ตั้งแต่สี่เดือนถึงหกปี รับในอัตราหกร้อยบาทต่อคนต่อเดือนนะครับจำนวนเงินไม่เพิ่มแต่เพิ่มหรือเปลี่ยนหลักการโดย เริ่มจากเด็กตั้งครรภ์หรือเด็กในครรภ์อ๋อขออภัยนะครับเริ่มจากเด็กในครรภ์ตั้งแต่สี่เดือนถึงหกปีนะครับ ไม่ต้องคัดกรองรายได้ครอบครัวแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาจะคัดกรองรายได้ครอบครัว ก็คือไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ต่อปี หลังจากนี้ไปไม่คัดกรองรายได้แล้วนะครับโดยเด็กแรกเกิดผู้พิการผู้สูงอายุจะโอนให้ทุกวันที่สิบ ของเดือนนะครับถ้าเดือนไหนตรงกับวันหยุดยาวนักขัตฤกษ์เขาจะโอนให้เร็วขึ้นนะครับผมและนี่ก็เป็น ความคืบหน้า ข้อมูลข่าวสารที่ผมได้เกริ่นตามหัวข้อคลิปหรือตามรูปภาพนี้ไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าบัตรคนจนเขาจะเพิ่มเงินให้เป็น หนึ่งพัน บาทนะครับผม และเพิ่มเงินผู้สูงอายุสูงสุดให้อีก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทกดเงินสด ผู้พิการเพิ่มเงินเป็น หนึ่งพัน บาทกดเงินสดคนละครึ่ง ก็จะให้ หนึ่งพัน บาทเช่นเดียวกันมีสองกลุ่มกลุ่มแรกประชาชนคนทั่วไปที่ไม่มีบัตรคนจนนะครับ ก็จะได้ ห้าสิบ ห้าสิบหมายความว่ารัฐออกห้าสิบเราออกเองห้าสิบส่วนผู้ ที่ ลงทะเบียนและเสียภาษีรัฐจะออกให้หกสิบเราออกเองสี่สิบครับผมส่วนคนที่ยังไม่เชื่อนะครับ ไม่เป็นไรครับ ท่านสามารถ กดย้อนรับชมคลิปนี้ใหม่ได้ ท่านจะได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงสักทีนะครับเพราะว่ามันมีข้อมูลข่าวสารปลอมออกมาค่อนข้างจะเยอะ ย้ำอีกครั้งนะครับว่าคนที่มีบัตรคนจนนะครับ จะได้เพิ่มเป็น หนึ่งพัน บาทคนที่มีบัตรคนจน เป็นผู้สูงอายุ เป็นผู้พิการก็จะได้เงินเพิ่มไว้กดเงินสดส่วนของบัตรคนจนนั้นกดเงินสดไม่ได้นะครับไว้ซื้อสินค้าเท่านั้น กลุ่มคนละครึ่งกดเงินสดไม่ได้นะครับไว้ซื้อสินค้าเท่านั้นตามรายละเอียดที่ผมได้แจ้งไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ